สวัสดีคอบอลทุกท่านอยู่กับผม Sir'Paak เป็นประจำบน channel แห่งนี้นะครับเข้ามาแล้วฝากกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก channel Sir'Paak นะครับคลิปนี้กลับมาตามสัญญานะครับช่วงดึกนะฮะหลังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษประชุมกันเสร็จสรรพกับทางสมาคมนะครับ ผมขอใช้คำว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับต่อไปนี้แต่ว่าให้แทนองค์รวมของลีกฟุตบอลอาชีพทั้งหมดของ อังกฤษเลยนะครับขอใช้คำว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษสั้นๆแต่ว่าให้เข้าใจตามนั้นนะครับหลังจากประชุมวาระพิเศษกันเสร็จสรรพไปนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับได้ข้อสรุปว่า พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้นะครับจะแข่งขันกันจนจบฤดูกาลอย่างแน่นอนนะครับจากประกาศของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองนะครับโดยกำหนดการจบซีซั่นเดิมก็คือไม่เกินวันที่ 1 มิถุนายนนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ดังกล่าวในปัจจุบันนะครับโควิด -19 เป็นที่รู้กันดีทางบอร์ดก็เลยคิดว่าจะต้องขยายออกไปนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าขยายออกไปถึงวันที่เท่าไหร่นะนั่นหมายความว่าจะพยายามทำให้มันจบฤดูกาลนะครับแข่งจบฤดูกาลอย่างแน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่เขาบอกก็คือว่ากำหนดการที่จะกลับมาแข่งกันอีกครั้งนะครับจากเดิมเนี่ยกำหนดการก็คือภายใน 3 เมษายนนะครับรอบแรกที่ประกาศออกไปซึ่งเราท่านก็รู้กันอยู่แล้วนะว่ามันมีความเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับที่จะกลับมาเร็วขนาดนั้นนะกำหนดการใหม่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คือ ไม่น้อยกว่าเขาใช้ว่าไม่น้อยกว่าวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับจะถูกเลื่อนไปไม่น้อยกว่า 30 เมษายนนี้นั่นหมายความว่าเราจะได้ชมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเร็วที่สุดก็คือ 1 พฤษภาคมนะครับอย่างที่ผมคาดการไปในคลิปก่อนหน้าว่าอาจจะกลับมาได้ภายในช่วงสิ้นเดือนเมษาไม่งั้นก็ต้นเดือนพฤษภาก็อยู่ที่ราวๆนี้เหมือนกันที่ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศออกมานะครับเราก็ต้องดูว่าสถานการณ์โควิดจะเป็นอย่างไรในช่วงนั้นที่อังกฤษนะ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้ก็คือรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ากราฟจะขึ้นดิ่งสุดภายในนะครับต้นเดือนเมษายนนี่แหละนะไม่น่าจะเกินนี้แล้วก็จากนั้นก็จะดิ่งลงในความรู้สึกของผมเองนะครับสมมุติว่าสถานการณ์ของอังกฤษนะ ในตอนนั้น 30 เมษายนเหมือนกับอู่ฮั่นนะตอนนี้ก็คือไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีคนที่ต้องรักษาแล้วก็เฝ้าดูอาการอยู่แต่ว่าไม่พบคนที่ติดเชื้อเพิ่มนะสมมติว่าอังกฤษเป็นอย่างนี้ณตอนนั้น ก็ผมประเมินเองนะครับว่าอาจจะต้องแข่งแบบปิดสนามนะซึ่งทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้บอกไว้นะแต่ผมคาดการณ์ว่าถ้ากลับมา 1 พฤษภา ก็น่าจะปิดสนามนะเพราะว่าไวรัสเพิ่งหายไปก็คงจะไม่รวมตัวกันเร็วขนาดนั้นหมายความว่าแฟนๆก็คงเขาจะ คงไม่อยากให้คนมารวมตัวกันเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่ามันก็เสี่ยงต่อการที่จะเชื้อกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ยควรจะ ปิดสนามแข่งแล้วก็ถ่ายทอดสดให้ชมแบบปกติแฟนบอลก็ชมกันที่บ้านอันนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีนะในความคิดของผมนะ ก็นั่นแหละครับขอให้เป็นสถานการณ์คลี่คลายโดยเร็วเพราะว่าตอนนี้ก็เหงาตามกัน นะไม่มีบอลให้ดูไม่มีบอลเตะไม่มีข่าวฟุตบอลเลยนะครับก็เป็นเรื่องของการซื้อขายนักเตะก็แล้วกันนะช่วงต่อจากนี้เพราะว่าเงียบเงียบเหงาแน่นอนสำหรับฟุตบอลลีกสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับฤดูกาลนี้ไม่ต้องห่วงว่าจะโมฆะนู่นนั่นนี่พรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันแล้วว่ายังไงก็ต้องแข่งให้จบนะครับฉะนั้นการรอคอยยาวนานถึง30 ปีของสาวกเดอะค็อปจะได้ฉลองอย่างสมเกียรติแน่นอนนะครับในฤดูกาลนี้นะครับโอ้โหมันมี story มันมีเรื่องราว30 ปีที่ว่านานนะครับปีที่แล้วจะได้แชมป์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะไปคะแนนเดียวเท่านั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษชนะลิเวอร์พูลแค่คะแนนเดียวปีนี้ทิ้งห่างเลยทิ้งห่างซิตี้เลย20 กว่าแต้มนะฮะจะคว้าแชมป์อยู่รอมร่อหากคว้าชัยชนะได้อีก2นัดเท่านั้นก็จะคว้าแชมป์แล้วนะครับโดยไม่ต้องไปดูฟอร์มทีมอื่นว่าจะเป็นอย่างไรจะชนะจะแพ้ไหมไม่ต้องไปสนใจซิตี้แล้วขอแค่ตัวเองชนะนะครับอีก2นัดก็จะคว้าแชมป์แล้วแต่ว่าเจ้ากรรมครับไวรัสเจ้ากรรมโควิด -19 ครับระบาดหนักซะอย่างนั้นทำให้ฟุตบอลลีกฟุตบอลยุโรปฟุตบอลทั่วโลกตอนนี้ต้องหยุดกันแล้วนะครับก็เป็นอุปสรรคพอสมควรแต่ทุกอย่างนี้ต้องบอกว่ามันคือ story มันคือเรื่องราวนะครับมันคือการที่สาวกเดอะค็อปจะได้ฉลองแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ในท้ายฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแล้วก็ตัวผมในฐานะแฟนเชลซีเองนะครับถึงแม้จะไม่ได้ชอบลิเวอร์พูลเป็นการส่วนตัวนะแต่ว่าก็อยากจะเห็นพวกเขาได้แชมป์นะครับได้ฉลองแชมป์อยู่เหมือนกันแน่นอนว่าจะเป็นปีที่คอบอลทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะสาวกเดอะค็อปเองก็คงจะจดจำแชมป์ปีนี้ได้อย่างตราตรึงใจจำแชมป์ได้อย่างมีความพิเศษอยู่ในตัวอย่างแน่นอนนะครับอ่ะนี่คือแถลงการอย่างเป็นทางการจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็คือสรุปง่ายๆว่าเราจะได้ชมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเร็วที่สุดใช้คำว่าเร็วที่สุดคือ1พฤษภาคมนะครับคือ1พฤษภาคมเราจะได้ชมพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาเตะกันอีกครั้งแต่ถ้าช้ากว่านั้นก็รอฟังแถลงการจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งสำหรับใครที่อยากดูถ้อยแถลงอย่างเป็นทางการแบบเต็มรูปแบบก็ดูได้ในเว็บไซต์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ search คำว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษภาษาอังกฤษนะแล้วก็เข้าไปดูหน้าเว็บของเขามีประกาศฉบับนี้อยู่นะครับแบบเต็มๆฝากคอบอลกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel Sir'Paak ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าที่นี่ที่เดิมสวัสดีครับ